ครีมหน้าขาว ซื้อเยอะแถมเบอร์ ซื้อเสมอแถมใจ เซรั่มดูแลแค่หน้า แต่แม่ค้าดูแลตลอดไป โฆษณาแบบนี้ใครจะไปซื้อวะ
ก็ฉันนี่ไงล่ะ นายดูนี่สิ ฉันสั่งซื้อของออนไลน์มา นายอยากได้ไหมฉันจะสั่งให้
ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากได้
สั่งให้ฉันด้วยสิ
ไม่
นะนะ
ไม่ไง
นะ
ไม่ ก็บอกว่าไม่ไง
นะ ทีผู้ชายสั่งให้
แกว่าอะไรนะ
เปล่า
สวัสดีครับ มีพัสดุมาส่งครับ อยู่ที่ไหนครับ อ๋อ เห็นแล้วครับ โอเคครับ นี่พัสดุครับ เดี๋ยวก่อน เซรั่มดูแลแค่หน้า แม่ค้าดูแลตลอดไป คนส่งของดูแลหัวใจ ส่งความห่วงใยให้เธอตัดจะ
โอ้ นี่เธอสั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ก็โปร11 11ไงเธอไม่รู้เหรอ
ของถูกมันไม่มีในโลกหรอก เธอโดนหลอกแล้ว
ก็คอยดูสิว่าของมันจะมีจริงไหม อะไรเนี่ย ไม่ใช่ของที่ฉันสั่งมานี่ อันนี้ก็ไม่ใช่อันนั้นก็ไม่ใช่ โอ๊ยของไม่ตรงปกเลยอ่ะ
คุณพี่
ได้อะไรมาจ๊ะคุณน้อง
พัสดุออนไลน์ค่ะคุณพี่ เนี่ยน้องไป F ชุดมาค่ะ สวยไหมคะ มาจากผู้จัดการดาราดังด้วยนะ เปิดดีกว่า โอ้ยมันสวยมากเลยนะคะเนี่ย ถ้าใส่แล้วคือมงลงมากเลยเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย
อย่าบอกนะว่าเธอโดนหลอก
ใช่ค่ะ หนูโดนโกง
คุณครูครับ
มีอะไรหรือยังคนยิ่งอารมณ์เสียอยู่
คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาครับ
มีอะไรว่ามาให้ไวด้วยนะ
คือ เพื่อนของผมติดสั่งซื้อของออนไลน์ครับครู แล้วก็ถูกร้านค้าเขาโกงตลอดเลยครับ
เหมือนครูเหมือนกัน ครูก็เพิ่งโดนมาสดๆร้อนๆเหมือนกัน ดูนี่สิ
แล้วเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดีครับครู
ก็ต้องรู้ทันโลกโซเชียลสิ อยากรู้ไหมครับ ตามครูมา วิธีการหลีกเลี่ยงไม่ให้ตกเป็นเหยื่ออยู่ที่เรา ถ้าเราไม่โลภ
โอ้แม่เจ้า ของถูก
ไม่หลง
โอ้สวยมาก
จะซื้ออะไรจะสั่งอะไรบนโลกออนไลน์ อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ให้เราคิดเสมอเลยว่าของถูกและดีไม่มีในโลก ไม่งั้นเราเองจะตกเป็นเหยื่อของโลกโซเชียล